สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ เจอเลยครับผมกับช่องนาโคกหินแห่ครับผม มื้อนี้เอาเจ้าหลิ่วตันออกฝึกครับ รอให้เขาเป็นต่อใหญ่ครับผม ตอนนี้ก็ได้เฉลยมาประมาณสัก 4-5 ตัวเลยครับผม แล้วก็คอยติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อ ไปนำกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผม